รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ครูพิพลนะครับ โสพลจันเพชร ครูอาสาสมัครกศน.ประจำสถาบันศึกษาปนสังกัดกศน.อำเภอเมืองปัตตานี จังหวัดปัตตานีนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอนในรายวิชาทักษะการพัฒนาอาชีพนะครับ ในบทที่ 3 ในเรื่องการจัดการความเสี่ยงนะครับถ้านักศึกษาพร้อมแล้วนะครับ เรามาเริ่มเรียนกันเลยครับ ครับก็มาเริ่มบทที่ 3 กันเลยนะครับ ในเรื่อง การจัดการความเสี่ยงนะครับ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะครับ เรื่องที่1นะครับ ความหมาย ของความเสี่ยงและการจัดการความเสี่ยงนะครับ เรื่องที่2นะครับ การวิเคราะห์ศักยภาพและการจัดการความเสี่ยงกับผลการดำเนินงานนะครับ ส่วนในเรื่องที่3กับเรื่องที่4นะครับ เราจะเรียนกันในครั้งต่อไปนะครับ ก็คือเรื่องการแก้ปัญหาความเสี่ยง และเรื่องที่4นะครับ การวางแผนการปฏิบัติการจัดการความเสี่ยงนะครับ เรามาเริ่มเรื่องที่1กันเลยนะครับ ความหมายของความเสี่ยง และการจัดการความเสี่ยงนะครับ เรามาดูความหมายของมันนะครับ ความเสี่ยงนะครับ หมายถึงเหตุการณ์หรือการกระทำใดๆ ที่อาจเกิดขึ้นภายในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอน และส่งผลกระทบหรือสร้างความเสียหายหรือล้มเหลวหรือการลดโอกาสที่บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์นะครับ นั่นคือความหมายของความเสี่ยงนะครับ ต่อไปนะครับเป็นความหมายของการจัดการความเสี่ยงนะครับ หมายถึงกระบวนการในการวิเคราะห์ ประเมิน ดูแล ตรวจสอบ และควบคุมความเสี่ยงที่สัมพันธ์กับกิจกรรมหน้าที่และกระบวนการทำงานนะครับ นี่คือความหมายของการจัดการความเสี่ยงนะครับ แล้วมันทำเพื่ออะไร ก็เพื่อให้งานลดความเสียหายจากความเสี่ยงมากที่สุดนะครับ เพื่อให้งานเนี่ยลดความเสียหายนะครับ อันเนื่องมาจากที่ต้องเผชิญในช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ในเรื่องของการจัดการความเสี่ยงนะครับ แล้วมันมีความสำคัญยังไงนะครับ เรามาดูความสำคัญของความเสี่ยง ในการบริหารจัดการทั่วไปเนี่ยจะต้องดำเนินตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย โดยเฉพาะนะครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับการควบคุมนะครับ มาดู เพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายนั้นนะครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการทั่วไปนะครับ เราบริหารก็เพื่อให้ได้ผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายนั้นนะครับ แล้วสิ่งที่ต้องเน้นเนี่ยสิ่งที่ต้องเน้นก็คือการตรวจสอบภายในการควบคุมภายใน ในการบริหารการจัดการความเสี่ยงนะครับ ถ้าเกิดเราไม่บริหารจัดการนะครับเราจะเจอผลกระทบอะไรนะครับเรามาดูกันนะครับผลกระทบจากความเสี่ยงนะครับ บ้างนักศึกษามาดูกันนะครับ 1. ความเสี่ยงต่อการดำเนินการที่ขาดทุน ผลการดำเนินงานที่ขาดทุนขององค์กรแสวงหากำไรที่เกิดจากการตัดสินใจผิดพลาดของผู้บริหารหรือเกิดจากภัยธรรมชาติที่ไม่คาดฝันนะครับ ซึ่งอาจนำไปสู่นะครับความล่มสลายขององค์กรได้นะครับส่วนองค์กรทางการศึกษานะครับองค์กรหรือองค์การเนี่ยองค์กรทางการศึกษาถึงแม้ไม่ได้เป็นองค์กรแสวงหาผลกำไรนะครับหากผู้บริหารตัดสินใจผิดพลาดนะครับย่อมส่งผลถึงความชะงักชะงันหรือล้มเหลวได้เช่นกันนะครับ ข้อที่2นะครับความเสี่ยงต่อความล้มเหลวของนโยบายหรือโครงการนะครับหากผิดพลาดในนโยบายนะครับย่อมส่งผลต่อทิศทางการพัฒนาหากเป็นระดับโครงการเนี่ยก็จะส่งผลถึงความสูญเปล่าของโครงการนะครับก็คือทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์นะครับสูญเปล่าไปเลย นะครับซึ่งเป็นผลมาจากอะไร เป็นผลมาจากการไม่ได้ศึกษาความเป็นไปได้ ไม่ได้คำนึงถึงจุดคุ้มทุนหรือมีการทุจริตคอร์รัปชันนะครับ อันที่3นะครับ ความเสี่ยงต่อความเชื่อถือไว้วางใจความสำเร็จหรือความล้มเหลวของผู้บริหารนะครับจะสั่งสมถึงกระแสนิยมนะครับถ้าผู้บริหาร ทำตัวไม่ดีเนี่ยกระแสนิยมและความไว้วางใจของสาธารณชนเนี่ยก็จะลดลงด้วยนะครับ จากนั้นผู้บริหารต้องจำเป็นนะครับต้อง สั่งสมกระแสนิยมนะครับให้ได้มากนะครับ แล้วทำไมจึงต้องป้องกันความเสี่ยงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เพื่อให้ผลดำเนินงานของหน่วยงานเป็นไปตามเป้าหมายและวัตถุประสงค์ที่วางไว้นะครับ ข้อที่2เนี่ยเพื่อส่งเสริมความมั่นคงและลดความผันผวนนะครับของรายได้อันจะทำให้องค์กรเติบโตอย่างมีเสถียรภาพนะครับ ข้อที่3นะครับลดโอกาสที่จะทำให้เกิดการสูญเสียจากการดำเนินงาน ข้อที่4นะครับเพิ่มคุณค่าให้กับบุคลากรและผู้เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนข้อที่5นะครับเพื่อให้เกิดการบูรณาการกับระบบงานอื่นได้ดีกว่าเดิมนะครับ จบไปนะครับในเรื่องที่1นะครับในเรื่องของความหมายของความเสี่ยงและการจัดการความเสี่ยง ทีนี้นะครับเรามาดูในเรื่องที่2นะครับ การวิเคราะห์ศักยภาพและการจัดการความเสี่ยงกับผลการดำเนินงานนะครับ เรามาดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง นะครับการวิเคราะห์ศักยภาพและการจัดการความเสี่ยงกับผลการดำเนินงานเนี่ยประกอบด้วยปัจจัยสำคัญนะครับดังนี้นะครับ ตัวที่1นะครับก็คือสินค้า สินค้าเนี่ยก็หมายถึงสิ่งที่มีตัวตนและสร้างความพึงพอใจให้กับผู้บริโภคได้นะครับนี่คือความหมายของสินค้า แต่ว่าในสินค้าเนี่ย เราสามารถแบ่งประเภทของสินค้าได้อีกนะครับ ประเภทของสินค้าเนี่ยสามารถแบ่งได้2ประเภทด้วยกันนะครับก็คือ มาดูครับมีอะไรบ้าง 1. สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับหมายถึง สินค้าหรือบริการที่ผู้ซื้อซื้อไปเพื่อใช้เองหรือเพื่อใช้ในครอบครัวนะครับ ซึ่งสินค้าอุปโภคบริโภคเนี่ย ก็สามารถแยกประเภทได้อีกนะครับเรามาดูว่าแยกกันได้กี่ประเภทนะครับ สินค้าอุปโภคบริโภคนะครับเราแบ่งได้เป็นได้อีกนะครับเป็น3ประเภทด้วยกันก็คือ ตัวที่1นะครับ สินค้าสะดวกซื้อนะครับก็คือเป็นสินค้าที่ผู้ซื้อเนี่ยหาซื้อได้ง่าย ซื้อได้บ่อยครั้งใช้เวลาในการซื้อน้อยราคาสินค้าถูก การซื้อมักจะ มีการระบุยี่ห้อนะครับ ก็คือใช้เป็นประจำนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าผู้ซื้อเนี่ยคุ้นเคยกับสินค้านั้นนะครับ มีอะไรเช่นยาสีฟันสบู่ยาสระผมผงซักฟอกนะครับก็คือสินค้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันปกติทั่วไปนะครับ ก็คือ เป็นสินค้าสะดวกซื้อนะครับ แล้วก็สินค้าตัวที่2นะครับสินค้าจับจ่ายหรือสินค้าเลือกซื้อนะครับ มันจะเป็นสินค้าเนี่ยที่ผู้ซื้อเปรียบเทียบคุณภาพราคารูปแบบสีก่อนตัดสินใจ นะครับจะเดินดูหลายๆร้านก่อนที่จะซื้อนะครับ เช่นอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันจะได้เข้าใจง่ายขึ้น นะครับก็เช่นเสื้อผ้าเครื่องประดับรองเท้านะครับเวลาเราจะไปซื้อเสื้อผ้าเนี่ยเราจะเดินดูเลือกดูหลายๆร้านก่อนนะครับอันไหนไม่ถูกใจเราก็ไม่ซื้อเราจะเลือกดูไปก่อนนะครับ แล้วก็สินค้าประเภทที่3นะครับสินค้าอุปโภคบริโภคประเภทที่3ก็คือสินค้าพิเศษนะครับเป็นสินค้าที่มีราคาแพงคุณสมบัติพิเศษราคาแพง เช่นอะไรนะครับเราก็มาดูกัน นะครับก็เช่นรถยนต์บ้าน ผู้ซื้อมักจะคัดเลือกอย่างละเอียดนะครับเปรียบเทียบราคาสินค้าและคุณภาพของสินค้าก่อนนะครับ เรามาดูนะครับต่อไปนะครับ สินค้าตัวที่2นะครับก็คือสินค้าอุตสาหกรรมนะครับหมายถึงสินค้าที่ซื้อมาเพื่อนำมาใช้ผลิตเป็นสินค้าอื่นต่อไปหรือเพื่อใช้ในการดำเนินการธุรกิจนะครับ มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับ ก็เช่นวัตถุดิบอุปกรณ์เครื่องจักรเครื่องมือสิ่งก่อสร้างเป็นต้นนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยก็หมายถึงต้นทุน ส่วนที่หักออกจากรายได้นะครับรอบๆระยะเวลาที่ดำเนินการงานหนึ่งๆนะครับนั่นคือค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆนี่ก็คือต้นทุนนะครับต้นทุน ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สามารถแยกประเภทได้อีกนะครับ ค่าใช้จ่ายนะครับสามารถแบ่งได้เป็น3ประเภทด้วยกันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวที่1นะครับต้นทุนขายเนี่ยต้นทุนขายเนี่ย ของสินค้าที่ขายหรือบริการนะครับตัวต้นทุนขายก็คือหมายถึงต้นทุนของสินค้าที่ขายหรือบริการ ก็คือนะครับเรามาดูกัน มันก็กล่าวได้คือในกิจการซื้อเพื่อขายซื้อเพื่อขายครับต้นทุนของสินค้าที่ขายเนี่ย จะรวมราคาซื้อและค่าใช้จ่ายอื่นที่จำเป็น แต่ว่าในส่วนในกิจการผลิตเพื่อขายเมื่อกี้ซื้อเพื่อขายนะครับอันนี้ผลิตเพื่อขาย ต้นทุนของสินค้าที่ขายก็คือต้นทุนการผลิต ของสินค้านั้นซึ่งจะประกอบด้วยค่าวัตถุดิบค่าแรงและค่าโสหุ้ยการผลิตต่างๆนะครับอันแรกนั่นคือ ต้นทุนของสินค้านะครับ สำหรับต้นทุนของสินค้าที่ซื้อเพื่อขายก็จะประกอบด้วยแค่ต้นทุนของสินค้าที่ขาย ก็จะรวมราคาซื้อและค่าใช้จ่ายอื่นๆแต่สำหรับ ส่วนของกิจการผลิตเพื่อขายต้นทุนเนี่ย ก็คือการผลิตของสินค้านั้นซึ่งประกอบด้วยค่าวัตถุดิบค่าแรงและค่าโสหุ้ยนะครับ มาดูตัวต่อไปนะครับค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะครับ ค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยหมายถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการขายสินค้าหรือบริการ และค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเนื่องจากการบริหารกิจการอันเป็นส่วนรวมของการดำเนินงานนะครับ ตัวต่อไปนะครับค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับค่าใช้จ่ายอื่นๆก็หมายถึงค่าใช้จ่ายนอกเหนือจากการจัดเข้าเป็นต้นทุนขายนะครับและค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเช่นดอกเบี้ยจ่ายภาษีเงินได้พวกนี้เป็นต้นนะครับมันจะเป็นค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ เรามาดูค่าใช้จ่ายสำหรับธุรกิจขายสินค้านะครับจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายธุรกิจขายสินค้าเนี่ย จะประกอบด้วยต้นทุนขายค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและค่าใช้จ่ายอื่นๆนะครับ อันนี้เป็นของธุรกิจขายสินค้านะครับแล้วเรามาดูสำหรับธุรกิจขายบริการนะครับ ค่าใช้จ่ายเนี่ยจะประกอบด้วยอะไรบ้างค่าใช้จ่ายจะประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานและค่าใช้จ่ายอื่นเท่านั้นนะครับ ต่อไปนะครับผลกำไร ผลกำไรนี่ก็จะหมายถึงผลตอบแทนที่กิจการ ได้รับนะครับ อันนี้คือความหมายของผลกำไร เรามาดูความหมายตัวต่อไปนะครับคู่แข่ง อันตัวที่5นะครับคู่แข่งคู่แข่งก็หมายถึงกลุ่มบุคคลหรือสถาบันที่ดำเนินการด้านธุรกิจอย่างเดียวกันหรือใกล้เคียงกันซึ่งสามารถใช้แทนกันได้เช่น คู่แข่งธุรกิจถ้าเราทำยาสีฟันอีกบริษัทหนึ่งก็ทำยาสีฟันนั่นก็คือคู่แข่งทางการค้าของเรานะครับ แล้วเราต้องรู้อะไรบ้างเกี่ยวกับคู่แข่งนะครับสิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับคู่แข่งเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ขนาดของตลาดนะครับ ขนาดของตลาดพนักงานขายจะต้องหาทางนะครับทราบให้ได้ว่าคู่แข่งขันเนี่ยครอบครองส่วนแบ่งตลาดอยู่มากน้อยเพียงใดนะครับ แสดงว่าในส่วนนี้นะครับพนักงานขายมีความสำคัญนะครับ แนวโน้มการขายในอนาคตเนี่ยจะเป็นลักษณะใด กลุ่มลูกค้าที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นเพศอายุอาชีพและฐานะโดยรวมนะครับนี่คือ พนักงานขายต้องทราบให้ได้นะครับว่าขนาดตลาดเป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็ตัวที่2ครับการจัดจำหน่ายสินค้านะครับแม้จะเป็นสินค้าชนิดเดียวกันสินค้าแต่ละชนิดของแต่ละบริษัทหรือแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะมีวิธีการจัดจำหน่ายสินค้าที่แตกต่างกันไปนะครับบางบริษัทก็ วางขายหน้าร้านบางบริษัทก็ลงโฆษณาอันนี้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับวิธีการส่งเสริมการขายนะครับ วิธีการส่งเสริมการขายเนี่ยการส่งเสริมการขายของสินค้าต่างๆในปัจจุบันเนี่ยมีความหลากหลายนะครับมีวิธีที่หลายวิธีและเป็นการแข่งขันที่เพิ่มความรุนแรงมากขึ้นนะครับ บางบริษัทอาจจะแถมรถยนต์แถมบ้านนะครับก็แล้วแต่เป็นวิธีการส่งเสริมการขายของสินค้าแต่ละตัวนะครับ นะครับเขาส่งเสริมการขายไงก็เช่นลงโฆษณาด้วยสื่อมวลชน ทุกชนิดเช่น Facebook นะครับลง YouTube สมัยนี้คือระบบออนไลน์มันแข่งขันกันสูงนะครับเราสามารถลงโฆษณาได้หลายช่องทางครับ มีทั้งการลดแลกแจกแถม ส่งชิ้นส่วนเข้าร่วมชิงโชคอันนี้แล้วแต่นะครับ เป็นแล้วแต่ของนโยบายของแต่ละบริษัทในการส่งเสริมการขาย เรามาดูนะครับลักษณะของผลิตภัณฑ์นะครับ พนักงานขายเนี่ย จะต้องรู้ว่าขณะนี้สินค้าของตนมีคู่แข่งขันอยู่มากน้อยเพียงใด ยี่ห้อใดบ้างสินค้าของบริษัทใดกำลังครอบครองตลาดนะครับ เขามีจุดดีจุดด้อยอย่างไร อะไรบ้างที่เป็นจุดได้เปรียบ ของสินค้าของตนเองกับสินค้ายี่ห้ออื่นๆนะครับ อันนี้เราต้องรู้นะครับลักษณะของผลิตภัณฑ์นะครับ สิ่งที่ต้องรู้อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือประเภทของลูกค้านะครับ พนักงานขายเนี่ยจะต้องรู้ว่าลูกค้าของคู่แข่งขันนะครับเป็นบุคคลหรือกิจการประเภทใดมีอำนาจการจัดซื้อขนาดไหนนะครับแสดงว่าในส่วนการขายเนี่ยพนักงานขายเนี่ยมีความสำคัญมากนะครับ ความต้องการสินค้าจากคู่แข่งจำนวนใดฐานะทางการเงินมั่นคงหรือไม่และลูกค้าเหล่านั้นต้องการสินค้าที่มีลักษณะเช่นใดบ้างนะครับนี่คือประเภทของลูกค้านะครับ เรามาดูขนาดของกิจการนะครับพนักงานขายเนี่ยจำเป็นต้องรู้ข้อมูลเกี่ยวกับกิจการของคู่แข่งว่ามีระดับกำลังความสามารถขนาดไหนนะครับ อย่างเช่นอะไรบ้างเช่นขายเป็นกิจการระดับครอบครัวหรือว่ากิจการขนาดใหญ่ที่มีกำลังการผลิตสูงรวมทั้งเป็นกิจการที่มีสาขาครอบคลุมไปทั่วโลกหรือไม่นะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะว่าจะได้ทราบกำลังการแข่งขันเช่นเงินทุนแม้กิจการของตนเองจะมีขนาดเล็กกว่าก็อาจจะมีผลดีได้นะครับดังนั้นขนาดของกิจการเนี่ยพนักงานขายก็ต้องทราบด้วยนะครับ ต่อไปนะครับยุทธวิธีการขายของพนักงานขายนะครับพนักงานขายเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความสำคัญต่อกิจการทุกแห่งนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าพนักงานขายเนี่ยเป็นนกลไกหนึ่งที่จะทำให้กิจการก้าวหน้าต่อไปนะครับทุกกิจการจึงต้องส่งเสริมและสนับสนุนให้พนักงานขายศึกษาหาความรู้ความชำนาญและให้ความสามารถแข่งขันกับ คู่แข่งได้นะครับ ตัวต่อไปนะครับ ส่วนครองการตลาดนะครับส่วนครองการตลาดเนี่ยหมายถึงอัตรายอดขายสินค้าต่อยอดขายทั้งสิ้นของคู่แข่งนะครับ นี่คือส่วนครองตลาดนะครับ ต่อไปนะครับสมรรถนะธุรกิจสมรรถนะธุรกิจเนี่ยก็คือหมายถึงความรู้ทักษะและคุณลักษณะที่จำเป็นของบุคคลในการทำงานธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ มีผลงานได้ตามเกณฑ์หรือมาตรฐานที่กำหนดหรือสูงกว่านะครับ เป็นยังไงสมรรถนะเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เรามาดูตัวอย่างสมรรถนะกันนะครับ สมรรถนะส่วนบุคคลได้แก่ อะไรกันบ้างสมรรถนะส่วนบุคคลก็จะได้แก่การติดต่อสื่อสารความมั่นใจตนเองความคิดสร้างสรรค์และการสร้างนวัตกรรมเป็นต้นนะครับนี่คือสมรรถนะส่วนบุคคลนะครับ สมรรถนะของผู้จัดการนะครับได้แก่ อะไรบ้างการติดต่อสื่อสารการวางแผนและการบริหารงานการทำงานเป็นทีมความสามารถเชิงกลยุทธ์ความสามารถด้านต่างประเทศความสามารถในการจัดการตนเองนะครับเป็นต้นนี่คือสมรรถนะของผู้จัดการนะครับ ต่อไปนะครับ สภาพแวดล้อมภายในนะครับ สภาพแวดล้อมภายในเนี่ยหมายถึงการศึกษาจุดแข็งจุดอ่อนกลยุทธ์และวิธีการคู่แข่งเพื่อให้สามารถหามาตรการในการตอบสนอง และประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนะครับ จุดแข็งเนี่ยก็คือการวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมภายในองค์กรสิ่งแวดล้อมใดมีศักยภาพมีคุณภาพถือว่าจุดแข็งเป็นจุดแข็งทั้งหมดนะครับ เช่นผลิตภัณฑ์มีคุณภาพดีนะครับนี่ก็เป็นจุดแข็งนะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่ง แล้วจุดอ่อนล่ะจุดอ่อนก็คือการวิเคราะห์สิ่งแวดล้อมภายในองค์กรสิ่งแวดล้อมใดที่มีประสิทธิภาพและสร้างความเสียหายให้องค์กรถือว่าเป็นจุดอ่อนนะครับ เช่นอะไรบ้างก็เช่นบุคลากรขาดความชำนาญในการผลิตสินค้านี่ก็คือเป็นจุดอ่อนนะครับ มาดูต่อตัวต่อไปสภาพแวดล้อมภายนอกนะครับก็คือหมายถึงการศึกษาโอกาสและอุปสรรคนะครับ เราต้องมีอะไรต้องมีความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างธุรกิจขององค์กรเองข้อมูลลูกค้าข้อมูลคู่แข่งข่าวสารทางเศรษฐกิจทั้งภายในและภายนอกประเทศมาเป็นตัวช่วยในการวิเคราะห์บนพื้นฐานของข้อมูลที่แท้จริงนะครับนี่คือสภาพแวดล้อมภายนอก นะครับ แล้วโอกาสล่ะโอกาสก็คือการวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายนอกขององค์กร นะครับเรามาเพราะว่าสิ่งแวดล้อมใดที่ส่งผลดีต่อองค์กรเนี่ยและเอื้อให้องค์กรประสบความสำเร็จตามเป้าหมายนั่นก็ถือว่าเป็นโอกาสทั้งหมดนะครับ เช่นอะไรบ้างการทำธุรกิจการขนส่งนะครับถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันต่ำลง มันก็ถือว่าเป็นโอกาสในการทำกำไรของธุรกิจนั้นนะครับถ้าเราทำการขนส่งแล้วราคาน้ำมันลดลงเนี่ยเราก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นนะครับ นั่นคือโอกาสแล้วส่วนอุปสรรคอุปสรรคก็คือสิ่งแวดล้อมภายนอกองค์กรที่ส่งผลเสียหายต่อองค์กรนะครับ เช่นอะไรบ้างนะครับตัวที่เป็นอุปสรรคต่อองค์กรนะครับก็เช่นในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำนะครับผู้บริโภคมีอำนาจการซื้อลดลงส่งผลให้ยอดขายสินค้าต่างๆลดลงหรือว่าภัยน้ำท่วมเนี่ยก่อให้เกิดความเสียหายกับผู้ประกอบการต่างๆหรือการทำธุรกิจการขนส่งถ้าน้ำมันราคาขึ้น นะครับก็จะถือว่าเป็น อุปสรรคนะครับถือว่าเป็นอุปสรรคต่อองค์กรเพราะจะทำให้ผลกำไรลดลงเป็นต้นนะครับ อุปสรรคนะครับ เรามาดูนะครับ10วงจรความเสี่ยงนะครับก็คือหมายถึงการตัดสินใจของผู้บริหารทุกระดับนะครับจะต้องเผชิญกับความเสี่ยงนะครับ ดังนั้นผู้บริหารต้องทำยังไงผู้บริหารนะครับ ต้องจำเป็นและเข้าใจในวงจรความเสี่ยงก็เพื่อจะได้นำมาใช้ในการบริหารจัดการความเสี่ยงตามวัตถุประสงค์ขององค์กรนั้นนะครับ เรามาดูนะครับ10วงจรความเสี่ยงเนี่ยมีอะไรกันบ้าง นะครับอันนี้คือภาพแผนภูมินะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตัวที่1กันนะครับ ตัวที่1นะครับทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ขององค์กรนะครับเพื่ออะไร ก็เพื่อให้บุคลากรทุกคนได้เข้าใจทิศทางและจุดมุ่งหมายการที่จะทำให้บรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายขององค์กรต้องอาศัยการสนับสนุนจากองค์ประกอบของวัตถุประสงค์นะครับ ตัวที่2นะครับตัวที่2ก็คือการสำรวจความเสี่ยงนะครับ ผู้บริหารนะครับควรมอบหมายให้มีผู้รับผิดชอบ ขึ้นนะครับผู้รับโดยเฉพาะเลยนะครับผู้บริหารต้องมอบโดยเฉพาะเลยทำหน้าที่สำรวจความเสี่ยงนะครับให้มีผู้รับผิดชอบโดยเฉพาะขึ้นนะครับในเรื่องนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นฝ่ายตรวจสอบหรือผู้ตรวจสอบภายในแต่งตั้งผู้รับผิดชอบเป็นฝ่ายบริหารความเสี่ยงขึ้นมาเลยนะครับ โดยมอบหมายให้คณะทำงานจากผู้เชี่ยวชาญของหน่วยงานต่างๆเป็นคณะทำงานเฉพาะกิจจนกว่ากิจกรรม หรือการสำรวจความเสี่ยงแต่ละครั้งจะแล้วเสร็จนะครับ ตัวที่3นะครับการค้นหาและระบุความเสี่ยงเป็นการค้นหาความเสี่ยงที่ต้องการจากข้อมูลต่างๆนะครับ ตัวที่4นะครับการวิเคราะห์ความเสี่ยงการวิเคราะห์ขึ้นอยู่กับลักษณะความเสี่ยงและชนิดของเครื่องมือที่จะพิจารณาใช้ในการวิเคราะห์นะครับ และที่นิยมกันนะครับก็คือการวิเคราะห์เชิงเปรียบเทียบนะครับ เรามาดูตัวที่5นะครับการประเมินและจัดลำดับความเสี่ยงนะครับ การประเมินความเสี่ยงความเสี่ยงมีทั้งรูปธรรมและนามธรรมนะครับ แต่หลักการประเมินเนี่ยจะต้องทำให้เห็นถึงความชัดเจนแปลผลออกมาเป็นเชิงรูปธรรมที่สัมผัสได้วัดได้นะครับ กล่าวคือวัดเป็นจำนวนได้และวัดเป็นเวลาได้ การจับลำดับความเสี่ยงเนี่ยอาจจัดเป็นความเสี่ยงสูงความเสี่ยงปานกลางความเสี่ยงต่ำเมื่อสรุปผลออกมาได้แล้วจึงนำไปบริหารความเสี่ยงต่อไปนะครับ ตัวที่6นะครับการบริหารความเสี่ยง ถือเป็นหัวใจของความสำเร็จขององค์กรโดยตรงนะครับเพราะอะไร เพราะว่าความเสี่ยงเป็นอุปสรรคสำคัญต่อความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ขององค์กร นะครับดังนั้นจึงเป็นหน้าที่ของฝ่ายจัดการที่ต้องรับผิดชอบบริหารความเสี่ยงให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อองค์กร ตัวที่7นะครับการตรวจสอบความเสี่ยงเป็นกระบวนการที่เกี่ยวกับการควบคุมกำกับและติดตามผลว่ากลไกการบริหารความเสี่ยงมีการปฏิบัติตามหรือไม่เพียงใดนะครับ โดยการสอบทานความเสี่ยงและการควบคุมภายใน การประเมินระบบควบคุมภายในการวางมาตรการการปรับปรุงแก้ไขและการสร้างสัญญาณเตือนภัย นะครับผู้บริหารองค์กรนะครับจะต้องตรวจสอบความเสี่ยงไม่ให้เกิดขึ้นหรือถ้ามีก็สามารถควบคุมป้องกันให้เกิดแต่น้อยที่สุด ครับเป็นไงกันบ้างครับในเนื้อหาบทที่3ในเรื่องการจัดการความเสี่ยงนะครับ สำหรับนักศึกษานะครับหลังจากที่ได้เรียนกันแล้วนะครับครูอยากให้นักศึกษากลับไปทบทวนเนื้อหากันดูอีกครั้งนะครับเพื่อจะได้ ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ ครูขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ